มัน กินกล้วยปิ้งบ่ กล้วยปิ้งหรือปิ้งกล้วยปิ้งมัน
กล้วยสุกบ่ทาน
โอ้ยมี นี่นี่มีมีปลาจ่อมด้วยนี่
เออปักจอม
โอ้ย
พอดีเลยเนาะ
พอดีเลยฮะ
สวนกล้วยก็อยู่ข้างล่างนี่
ถุง
เออ เอากล้วยอยู่ข้างล่างนะ
ถุงเท่าไหร่ฮะปลาจ่อม
ยี่สิบบาทจ้า
เฮ้ยเอาเอามากินเลยนะ
เป็นส้มแล้วบ่แม่
ส้มแล้วจ้าพอดีกินค่ะ
เออ
พอดีกินบ่ส้มหลาย
บ่ส้มหลายค่ะ
พอดี
แม่น
ของเจ้าเฮ็ดเองบ่หรือ
แซ่บ
บ่จ้า
รับเขามา
ไปซื้อเขาม
ซื้อกันมา
อื
า
ม สาวเนาะ
เออเอาไปซิมไปจาก
จ้า
อืม
ถุง
ถุงแม่เอาใส่ถุงหนึ่งเอา
โอเคโอเค
ถ้า ถ้าแซ่บจะมาซื้อเพิ่ม
ถุงหนึ่งแม่
เบิ่งปลาก็ได้ปลาดูปลาตัวใหญ่กัน
อ๋อ
โลละร้อยสามสิบ
บ่ห้าโล
โอ้ยปลา
ตัวนี้
มีแต่ปลานิลเนาะ
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่ง
จ้า
เอาเลยจ้าจะหมดแล้วจ้าปลาจะหมดแล
สะออน
สอ้ง
ว
ไข่นี้
ฮะแต่คนก็ได้ห้าโลครึ่งก็ตะกี้นี่
ตัวละห้าโล
โอ้โหเกินนะวะเนี่ย ยี่สิบโล
เท่านั้น
ส่งที่ไหนนิ่มมา
เออเขาเอิ้นปลาอย่างก่อนนะคะ
อันนี้ปะจ๊ะปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาว
บอส่งนิ่มเป็นบอ
ปลาพอ
อ้าปลาพ่อบ่น่ะคือตัวใหญ่แต่
จ้า
ข้าวไปทอด
เป็นปลาจุ่มนะค่ะขนาด
บอกขาว
เดี๋ยวค่อยเออพี่จะเอาของพี่รวมไปกี่กิโลอันนี้
อืม เมื่อซอยจุ่ม
ห้าโลนะฮะได้อยู่มั้ง
ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ นี่
ปลาจุ่มเนื้อ
อันนี้เหลือจากบาท
ตัวนี้
โลละสองร้อยไปเอา
ห้าโลครึ่ง
อืม
พันพันหนึ่งร้อย
นั่นน่ะปลาเนื้ออ่อนค่ะนะ
ค่าโลละสองร้อยฮะ อืม
อืม
สองร้อย
ตัวใหญ่เนาะปลายอน
พันหนึ่งร้อยเลยโลสองร้อย
เอาอยู่บอก
ไปโลสองร้อยให้
เก็บไปกินทั้งปี
พ่อครัวมันก็จะพอโลอะไรเนาะ
เอออ่าโอเค
คนบริการหั่นให้พอ
แบ่งออก
ไปซื้อหลาย
อ่า เออแค่นี้ได้ค่ะ
ขนาดเลย
อืมโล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 เท่าไหร่ครับ
เอาตัดให้ไหน เอา
อะไรคะ
งั้นที่เจ้าเฮ็ดโลเท่าไหร่
โลสองร้อยห้าสิบ
โลสองร้อยห้าสิบ อืม
เอาอันนี้วางไปแล้ว
เอาผมเทียบ พัน
อืม
อันนี้เอาแล้วเนาะ
ก็แบ่งแบ่งแบ่งหลายบ้านไง
อันไหน เอาเลย ตัดนะไหน
อืม
มันได้โอเคแค่นี้แหละ
โอ้อันนั้นก็ไปทำต้มยำเซฟเลยครับปลา
เอาตัดคือกัน
ปลาเนื้ออ่อนนะ
ในมือ มันบอก
อืม
เจ้ากระจำคอยเด้อเดี๋ยวคืนหน้าค่อยมาซื้ออีกซื้อขายแพงเลย
ปลาเปาะตัวบักใหญ่เลย ตัวนี้ห้าโลครึ่งครับ
มีถุงสะอาดบ่เดี๋ยวไว้ในรถมันสิสกปรก
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนให้
มีอยู่ค่ะแล้วช้อนให้อีก
อืม
ห้าโลครึ่ง
ใส่ในก้อนแล้วจะช้อนอีก
อืม สะอ่อน
ตับอะไรกับประเทศให้กับเจ้าเนาะ
เออเป็นอย่างคือไปใส่เข้าไปเอาไปต้ม
เออลืมแล้วป่ะ
บอตับไปใส่ละเพิ่นไปเพิ่นใส่ละ
เมื่อแล้ว
อันนี้เท่าไหร่แค่นั้นบ่
ลืมเลย
อืม
ค่อยใส่ไว้โลดเด้อมันเมินตับมันใส่เข้าไป
ปลาขาวจ้ะ ป๊อบรับปลาขา
เขาสั่งมา ตัวใหญ่หั่น
นี่มันปลาแค่เอาบ่เอาเลย
อืม
เออเอาไปรถใส่เข้าไปรถ
กินโคตรคาได้ที่ที่บอก
เจ้าก็ซื้อให้ค่อยแม่
นะ
อ่า
คิดว่ามันมี
ถือให้แล้วนะ
ปลาใหญ่
ไม่น่า
ถือให้เล่าแล้วนะ
โอ้ยาย
ๆปลาน้ำโขง
ปกติแล้วนะ
ชื่อว่าแม่สิเมื่อหาแม่นะเลยเสียชื่อเมื่อ
บอกโอ้มาเหมาปลา
จ้าคุณซื้อมาหาแม่เอาไป
มาปะ
ซื้อเนื้อหา
แนวแซ่บๆไปให้แม่กิน
อืม
ได้บุญหลายนะแม่เจ้าหา
เออแม่แล้วบ่สบายแล้วซื้อไปให้พี่น้องเขาเฝ้านะ
เอาทั้งโตเลยบ่เอาหมดโตเลยบ่อยู่ใส่บ้านยายอยู่ใส่
จ้า น้องย่างลีนุ่ง
อ๋อเรนู
น้องย่างน้องย่างยังมาถึง
หนองย่างหนองหนองย่างชิ้นอืม
น้องยางซีน น้องยางซีน
โอ้
ก็ได้หายายตอง
สามโลกว่า
ฮันแหละเท่าใดเป็นเงินค่ะ
ปลา โลละเท่าไหร่
โลละร้อยสาม
ร้อยซาวจะเอาน้ำเพิ่นร้อยซาว
โลละร้อยซาว
เออ แล้วไปเฮ็ดหยังบัดนี้ยายตอง
อันนี้ปลาเจ้าของหาเอง
เมื่อแล้วแต่เขาซื้อซื้อเมื่อให้เขาเขาเฝ้า
โอ้ซื้อเมื่อให้เขาแล้วแต่เขา
ก็เลยขายถูก
แม่ก็เลย
สิเฮ็ดอืมอืม
แน่
ให้เขา
ซื้อไป